โพสต์ขายของยังไงให้โคตรปัง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกๆคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะโบก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการโพสต์ขายสินค้านะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยเนาะที่จะทำให้เราขายสินค้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราโพสต์ภาพนะคะหรือว่าโพสต์วิดีโอโพสต์คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันจะมีโครงสร้างยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวโบจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สิ่งที่จะทำให้ลูกค้านะคะสนใจแล้วก็คลิกโพสต์ของเราเนี่ยสนใจสินค้าของเราเนี่ยนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือคุณจะต้องมีพาดหัวที่น่าสนใจส่วนใหญ่แล้วนะคะให้คุณสังเกต ช่องข่าวนะคะหรือว่าช่อง YouTube ที่เขาแบบว่าตั้งชื่อคลิปดีๆส่วนใหญ่แล้วนะคำนำหน้านะคะเขาจะ ดึงไปที่ feeling อารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์กลัว อารมณ์ความรัก อารมณ์อยากสะดวกสบาย อยากรวย อยากมั่งคั่ง อยากประสบความสำเร็จ
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
เพราะว่าสินค้าบนโลกใบนี้นะคะ ลูกค้าตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจิตวิทยาของการซื้อ ตรงนี้ก็ลึกเลยทีเดียว <laughs> ถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นภาพนะคะ ภาพนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มันสื่อถึงอารมณ์ได้ดีนะคะ แล้วก็ภาพหนึ่งภาพเนี่ยคุณควรที่จะมีจุดเด่นนะคะ หรือจุดโฟกัสเพียงแค่1จุดนะคะ คุณจะต้องแบ่งความสำคัญอันดับแรกนะคะ อันดับถัดมานะคะ อันนี้ก็คือ เกี่ยวกับ การออกแบบภาพนะคะ หรือว่าคุณมีภาพที่คุณเอามาใช้เนี่ย คุณก็ควรที่จะสินค้าของคุณเนี่ยอาจที่จะเอาตัวคนนะคะบวกเข้าไปนะคะ เพราะว่าคนเนี้ยจะ มนุษย์คนเราเนี่ยนะจะสื่อถึงอารมณ์นะคะ ภาพมันจะดูมีชีวิตชีวามากกว่าเป็นแบบสมมติคุณขายเก้าอี้ คุณโพสแต่รูปเก้าอี้นะคะ คุณไม่ได้แบบ เอารูปคนมาแบบว่ามาลองนั่งนะคะ บริบทเป็นยังไงตรงเนี้ยนะคุณอาจจะต้องสร้างอารมณ์มากที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความน่าสนใจนะคะ สะกดคนดูหยุดคนอ่านนะคะ ถัดมานะคะตัวที่3นะคะก็คือคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นเนี้ยก็คือเหมือนประมาณแบบเราอาจจะเกริ่นนะคะว่าเอ้ยทำไมมันถึงสำคัญนะคะ คือเหมือนเขียนให้เขาแบบว่ารู้ที่มาที่ไปนิดนึงให้เขาตระหนักความสำคัญของคอนเทนต์นี้นะคะ อันนี้คือจะเป็น คำขึ้นต้นให้มันมีความน่าสนใจให้มันมีความน่าติดตามนะคะ คือตรงนี้เนี่ยการโพสต์ขายนะคะมันมีรายละเอียดเยอะมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยโบก็จะเอามาเป็นโครงสร้างให้คุณเห็นว่าเฮ้ยคุณมีส่วนนี้ไหมส่วนนี้ไหมนะคะ เวลาที่คุณจะโพสต์ขายของ ตัวที่4นะคะก็คือคอนเทนต์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบว่าใส่เนื้อหารายละเอียดทุกอย่างให้ครอบคลุมนะคะ คือใส่ไปเลยใส่ให้มันละเอียดมากที่สุดนะคะ เพราะว่ายิ่งคุณใส่ข้อมูลเยอะเท่าไหร่เนี่ยบอกว่า ลูกค้าเขาก็จะแบบเฮ้ยคุณตั้งใจเขียนนะแล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยนะคะสุดท้ายตัวที่5นะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือปิดจบนะคะหรือโบจะเรียกว่า call action นั่นเองนะคะก็คือเป็นตัวที่โอเคเมื่อเขาอ่านอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะแล้วคุณต้องการให้เขาทำอะไรนะคะหรือคุณอาจที่จะอยากให้เขาเนี่ยไปติดตามไปกดไลค์นะคะหรือไปทัก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือปรึกษาฟรีนะคะ คุณก็อาจจะใส่ข้อมูลติดต่อนะถ้าเกิดคุณมีทุกอย่างเลยแต่คุณไม่ได้มีแบบว่า call action นะคะก็คือไม่ได้ให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ให้เขาแบบว่าไปติดตามเพจนะคะไม่ได้ใส่ข้อมูลบริษัทอะไรเลยนะคะตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็จะแบบงงๆนะคะลูกค้าถ้าเกิดสนใจแล้วเขาจะแบบว่าจะติดต่อยังไงดีอะไรเงี้ยนะคะเราก็อาจจะเขียน guideline เขาเลยนะคะตรงข้อมูลตรงนี้เนาะโบก็แบบว่าไปศึกษามานะคะศึกษาจากการตลาดศึกษาจากการเขียนโพสต์ออนไลน์การเขียนพาดหัวข่าวนะคะอันนี้โบก็มาสรุปคร่าวๆสั้นๆให้ พ่อค้าแม่ค้านะคะได้ทราบโครงสร้างของ ว่าโพสต์หนึ่งเนี่ยมันควรที่จะมีอะไรบ้างนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวโบจะพาทุกคนมานะคะมาดูว่าเฮ้ย5ตัวเนี้ยตัวไหนที่คุณควรที่จะแบบให้ความสำคัญหรือแบบมันมีผลต่อลูกค้ามันจะทำให้ลูกค้าแบบคลิกหรือสนใจ ตัวโพสต์ของเรามากที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าคลิกและสนใจโพสต์มากที่สุดนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือภาพ 100% ถัดมาก็จะเป็นพาดหัวนะคะพาดหัว 80% ถัดมาก็จะเป็นคำขึ้นต้นมีความสำคัญ 60% นะคะแล้วก็ call action 25% นะคะแล้วก็ content 5% คนจะหยุดอ่านก็ต่อเมื่อภาพมันน่าสนใจภาพมันหยุดคือเห็นแล้วปุ๊บมันคืออะไรแล้วยิ่งพาดหัวข่าวไอ้พาดหัวดีไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้แบบเฮ้ยมัน คือต้องหยุดดูแล้วอะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนทำเลทองคำเลยนะคะก็คือรูปภาพทีนี้เดี๋ยวโบจะมาให้เคล็ดลับเกี่ยวกับการออกแบบภาพนะคะเผื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนเนี่ยสั่งงานกราฟิกนะคะหรือว่านักธุรกิจนะคะจะได้เอ้ยดูภาพออกนะคะว่าเอ้ยภาพนี้โอเคนะคะหรือว่าภาพนี้ไม่โอเค โอเคอันดับแรกเลยนะคะ1ภาพอย่างที่บอกไปแล้วนะคะต้องมี จุดเด่น1จุด จุดแบบโฟกัสใหญ่ๆไปเลยนะคะมันชัดเจนไปเลยแบบเคลียร์ไปเลยว่ามันคืออะไรนะคะ1จุดถ้าเกิดคุณ ไม่มีจุดโฟกัสนะคะคือลูกค้าจะไม่รู้ว่าจะอ่านตรงไหนนะคะอาจจะเกิดความสับสนแล้วก็อาจจะเฮ้ยมันก็ไม่น่าสนใจแล้วก็2นะคะการเขียนพาดหัวนะคะต้องเด่นอ่านง่ายชัดเจน ถ้าเกิดว่าฟอนต์มันจมกับ background อันนั้นไม่ผ่านนะคะ คือฟอนต์ต้องแบบว่าเด่นเตะตาเลยนะคะแล้วก็ต้องแบ่งความสำคัญเนาะอาจจะถ้าเกิดเนื้อหาเยอะเนี่ยอาจจะแบ่งเนื้อหาเป็นก้อนเป็นกลุ่มนะคะอย่างตัวอย่างที่โบเอามาให้นะคะก็โบจะพยายามแบ่งฟอนต์นะคะแบ่งให้เขาเป็นกลุ่มๆนะคะมันจะได้ง่ายในการอ่านสบายตาแล้วงานออกมาสวยด้วยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่า คนเราเนี่ยซื้อของผ่านอารมณ์ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยฟอนต์หรือว่าสีนะคะเราจะต้อง เข้าใจในเรื่องของ การสื่ออารมณ์ด้วยนะคะ ฟอนต์ก็สื่อถึงอารมณ์เช่นเดียวกันนะคะ ฟอนต์ให้อารมณ์ modern ฟอนต์ให้อารมณ์เรียบง่าย ฟอนต์ให้อารมณ์น่าเชื่อถือ ฟอนต์ให้อารมณ์ ผ่อนคลายนะ ฟอนต์ผู้หญิงก็จะเป็นฟอนต์บางๆนะ ฟอนต์แบนผู้ชายก็จะเป็นฟอนต์ที่แบบหนักแน่น แล้วก็ 3 นะคะในเรื่องของการใช้สีนะคะแนะนำว่าคุณอย่าใช้สีเยอะจนเกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความปวดหัวสายตานะคะหรือสับสนได้นะคะแนะนำนะคะโบก็จะใช้ไม่เกิน 3 สีนะคะแล้วก็เวลาที่คุณใช้สีเนี่ยคุณจะต้องจับคู่สีดีๆนะคะการจับคู่สีมันก็จะมีหลายเทคนิคเนาะจับคู่สีที่เป็นแบบว่าโอเค monotone นะคะเป็นแบบงาน smooth นะคะงานคุมโทนนะคะหรือว่าจะเป็นงานที่แบบต้องการความโดดเด่นนะคะงานแบบว่าเกี่ยวกับสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะใช้ สีที่มัน contrast กันสีที่มันตัดกันนะคะมันจะให้อารมณ์แบบตื่นเต้นนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเลือกใช้สีเนี่ยก็มีความสำคัญต่อแบรนด์นั้นๆต่อกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะว่าคุณกำลังออกแบบให้ใครใครเป็นกลุ่มลูกค้าของคุณนะคะเพราะว่าสีก็มีความหมายอย่างถ้าเกิดเป็นแบรนด์อาหารเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้สีแดงนะในเรื่องของจิตวิทยาของสีเนี่ยสีแดงจะทำให้เกิดอารมณ์หิวนะคะสีแดงสีส้มอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือภาพที่คุณเอามาใช้เนี่ยต้องมีความละเอียดคมชัดนะคะโบก็แนะนำเลยนะว่า 1,000 พิกเซลขึ้นไปนะคะถ้าเกิดภาพเบลออันนี้ไม่ผ่านนะคะมันไม่น่าเชื่อถือนะคะดูคุณแบบว่า แบบสมัครเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าจริงจังกับธุรกิจนะคะมันก็จะส่งผลต่อความรู้สึกโดยอัตโนมัตินะคะไปที่ลูกค้าบางครั้งนะไม่ได้ออกแบบอะไรเลิศหรูเลยนะไม่ได้ใช้ทักษะ skill อะไรมากมายแต่ถ้าเกิดภาพ ที่เอามาใช้มันสวยอยู่แล้วอะคือแทบจะไม่ต้องตกแต่งอะไรมันก็ขายได้ของมันแต่แค่เรารู้เทคนิคว่าเราควรที่จะแบบเอาคนเนี่ยไปบวกกับตัว product ของเรานะคะให้ภาพมันดูมีชีวิตขึ้นมาให้ภาพมันดูน่าสนใจให้ภาพมันเล่าเรื่องผ่านมนุษย์แล้วก็เวลาที่คุณเลือกภาพเนี่ยคุณก็ควรที่จะเลือกภาพที่มันสอดคล้องกับคอนเทนต์นั้นๆบริบทต่างๆควรที่จะแบบว่าให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพื่อที่แบบว่าให้มันตอกย้ำไปเลยว่า เนี่ยคอนเทนต์นี้มันเกี่ยวกับอันนี้นะก็สำหรับเทคนิคในของการออกแบบภาพนะคะหรือว่าเทคนิคในเรื่องของการโพสต์ขายสินค้ามันก็จะมีรายละเอียดเยอะมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจโครงสร้างของเขานะคะเราก็เริ่มจับจุดได้ละนะคะโอเคค่ะถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์ให้โบด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้เรนโบวี่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ